મોણો તો આઈ પાઈ ટ્રેક્ટર હોય પાળીઓ કરવા ટ્રેક્ટર આવેંતાળ નવી તો તેવી กระหายเหรอขุดสวนนี to to ่น่าก so, ินสิโหนี่ขุดนี่ขุดนี่เลยขุดไปแล้วขุดมาสิขุดไปดีกว่าขุดไปแล้ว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 